สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะแม่นวล
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอแม่นวลนานวันนี้
บ่ได้เห็นนานแล้ว
เออ พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้บ่ได้พ้อกันกับแม่นวลโดนมื้อนี้เลยนัดพ้อกันกับแม่นวลมาซื้อของร้านจีนพี่น้อง มาซื้อขาดบ่ได้พี่น้องนี่นะอายินะโมโตะนี่นะแป้งนัว กินแป้งนัวในสอนพี่น้องมันบ่นัวเออด่าแต่คนหลายจมให้เขาดูแลเจ้าของเลยสิตายถิ่มเออพุ่นน่ะ ของบ้านเฮาโอเคเด้อพี่น้องพ้อกันเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปงานงานไทย ปวดหัวปวดหางพี่น้องเอ้ยมีปลาร้าบ่แม่นี่ปลาร้าเฮาไปเบิ่งอยู่พุ่นก็ได้เนาะ
ตลาดญี่ปุ่นนี้
ดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวจมหลายพี่น้อง แม่ก็เลยมาปลอบใจย่านเป็นลมเป็นแล้งตายก่อน
มาเห็นกันโดนคือมาเห็นกันโดนแล้วขึ้นฮอดกัน
อืม ย่านเป็นลมเป็นแล้งตายก่อน
เลิกเลย
แม่ต้นอันนี้บ้านเฮาแพงคือหยังนี่เด้นี่
ต้นยังเนี่ย
อ้าวต้นโอลิฟน่ะเด้
อ๋อนี่แบบนี้สิโอลิฟไปล่ะ
เขาเจ้าซื้อไปอัน อันประดับมีบ้านคนมีเงินต้นหนึ่งสามสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นพุ่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่คลิปติเนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วเนาะบ่ได้พ้อแม่โดน ไม่เจอแม่นวลนาน
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยสวัสดี
โอ้ ยห้องเพลง
มีเสียงเพลงด้วย
เธอเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือไม่
ถ้าไปสายไหนลูกสาว
สายหนึ่งหรือว่าย่างก็ได้ย่างกันเลย
คือรถสายสายหนึ่งติ
สายหนึ่งย่างเอาก็ได้ตัว
ย่างก็ได้กันว่าไก่
ย่างตรงไปนี่นี่
ติตรงไปซื้อ
ตรงไปเลยนี่
กันเราก็ย่างไปซะย่างออกกำลังกาย
แม่น
วันนั้นแม่ไปเที่ยงเขาเขางานเที่ยงก็เป็นหยัง
พี่น้องบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ตัวนี้เป็นตึกของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เสื้อผ้าพาแม่นวลมาเลียของเขาเซอร์เวย์ก่อน
มาดมกลิ่นของเขามื้อนี้
เอากระดมกินก่อนแล้วนี่นี่เห็นบ่
นี่แล้วก็ย่างมันนี่สอดมันนี่แบบ
นั่น เออย่างมานี่สอดมานี่แต่ว่าพาพาแม่สอดมาพี่
ย่างสอดออก ออกกินก่อนจับ
สวัสดีค่ะพี่น้องทิมกระเป๋าพี่น้องพอกกล้อง มุมนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลาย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 เทื่อแล้วเด้พี่น้อง ตรงนี้มันจะอยู่โซนกลางในเมืองมามาแม่เขา มามาพี่น้องมา มางานไทย ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะที่มอบให้แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะทุกการติชมผู้ทุกการให้เราปรับตัวมาแม่ย่างมา อันเพราะว่าหยังเพราะว่า มันก็บ่มีผู้ใดอยากผิดพลาดดอกพี่น้อง เออ แต่ว่าก็เบิ่งกันไปซั้นล่ะพี่น้อง ถ้ามันเหลืออดเหลือทนหรือว่ามันมันมันอกมันแตกมัน มันมันบ่มีฟีลหรือว่ามัน มันหมด ทุกอย่างแล้วมันก็จางกันไปเอง เพราะว่าหยังเพราะว่าเราเฮ็ดเราออกแข้งออกขาคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะบ่จำเป็นจะต้องอธิบายความเก่ามันซ้ำซากเนาะพี่น้อง เพราะว่าในยุค สองพันยี่สิบห้า แล้วเราก็ต้องรู้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนถูกต้อง อันไหนไม่ถูกต้อง คุณค่าของคน คุณค่าของคน คุณค่าของหลาย ๆ อย่างอะนะพี่น้อง มาแม่มาจะเว้าหลายยายห่างมาหา ไปไปงานไทย <laughs> เว้าหลายมันบ่ดีขี้หลายหมาบ่อยากเพิ่นว่า <laughs> นี่เราก็เดินตรงไปนี่แล้วเราก็ไปเลี้ยวทางโน้น นี่พี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศนี่ เที่ยวชมบรรยากาศในเมือง คุณตะพุ่นยังงามเห็นบ่แม่ตึกใหญ่ๆสูงๆน่ะแม่แปลนกล้องให้พี่น้องเบิ่ง อืม หรูหราบ่พี่น้องนี่นะ นี่นะเมืองหลวงอันกว้างใหญ่ <laughs> ทำนี้ค่ะ
เป็นสัตว์
งามๆเนาะแม่เนาะ
มากเดี๋ยว
วิววิวงามเนาะ อืม วิวสวย
หลวงกว้างใหญ่
อยู่ในเมืองหลวง
รถไฟที่ผ่านมา
สายหนึ่งสายสิบห้า
สายสิบห้าผ่านตรงนี้
สายสิบห้ามันเลี้ยวไปทางคุณนะ
เออ
ตัวนี้มีสายหนึ่ง มันจะตรงไปนี่ก็เป็นศาลโลกเด้นี่
เออสาร
เออ
สายสารลูก
ศาลโลกก็ตรงไปนี่สองสามป้ายรถเมล์
เออ
อืม
แม่บ้านหนูแม่เขาสังเกตนะน้ำก็
สวยมากเลยค่ะ
แม่บ้านก็ของเงินที่ดำมาก แต่แกมันสาร
บ่แล้วบ่ทันฮอดง่ายเด้อไปตรงเขาไปอีก
พ่อแม่ที่เราแม่เห็นแล้วแม่นั่น
เออก็มันมีดอกไม้นั่นแหละ
ดำบ้านสองสามเทื่อแล้ว เออสองสามเทื่อแล้วเออเห็นแล้วสาร
พูนจอมมันนี่ อันนี้น้องเขาพวกไอ้เขาอันฟ้อนเขารำเขามาอยู่โรงแรมนี่
อืม ดี
เมื่อวานเห็นเขาซ้อมอยู่อะ พี่บอยไทย
คนอันนี้
เออ
อยู่ฮอลแลนด์นี่แบบนี้
จักแหล้ว มันก็มาไทยบ่
เออ เออ ไทยเหมือนกันเลยแล้ว
เออ
ขอรัก
นี่ก็ถามมึงติล่ะลูกหลาว่าซั่น อ๋อ ลูกสาวพี่ <chuckles> งาน งาน งานไทยนี่หนูมาจากไทยเหรอคะ
ค่ะ
นั่นเห็นไหมล่ะ <chuckles>
นี้มาดูหรือว่ามา
มาซื้อของมาดูจ้ะ เออ เพราะว่าอยู่ที่นี่กัน
อยู่นานยังคะ
เออเมื่อวานเห็นซ้อมกันอยู่ เห็นพี่บอยกับพี่ต้นทางสถานทูตเขาไลฟ์อยู่
อ๋อ อยู่นานยังคะ
แล้ว อยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ แล้วมา มาเที่ยวกี่วันคะ มางาน
อยู่ที่เนเธอร์แลนด์สามวันพรุ่งนี้ไปวันเนี้ยวันนี้เย็นพอแสดงเสร็จก็ไปลักเซมเบิร์กแล้วก็ไปเยี่ยมค่ะ
อ๋อไปประเทศลักเซมเบิร์ก แล้วก็เบลเยียม
งานเดียวกันค่ะ
ฮะ
งานเทศกาลไทยเหมือนกันค่ะ
งานสถานทูตเหมือนกัน อืม
แต่งานทานถูก
นี่พี่น้อง แล้ว เอ่อ พากันมาจากไอ้ที่ไหนคะ
เออเออ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะของกระทรวงค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมส่งมานะคะพี่น้องอันนี้ถ่ายจากช่อง
ค่ะของ
YouTube ของก้อยเรืองแสน
เออสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
อืม ปีละครั้งก็ส่งออกมา
แสดง
มาทาแสดงต่างประเทศใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวมารำข้างหน้าขบวนกลองยาวด้วยกันนะ
อ๋อ
เที่ยงเที่ยงเที่ยงครึ่ง
เที่ยงเที่ยงเหรอ
ค่ะ
เที่ยงจนถึงสองทุ่มเนาะ
แต่ว่าการแสดงอันนี้จะอยู่รอบบ่ายโมงถึงบ่ายสองแล้วก็บ่ายสามถึงบ่ายสี่ค่ะ
อ๋อสองช่วง
สอง สองช่วงค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ไปต่อลิกเซมเบิร์ก
ประเทศลักเซมเบิร์กนะ
ใช่
ข้างๆเบลเยียมใช่ไหม
เดียว
งานกงศูนย์เหมือนกัน ส้มบรรยากาศ
เปิดแล้วเหรอคะเนี่ย
เปิดแต่เก้าโมงจ้า มาซื้อปลาร้า <laughs> มาซื้อปลาร้ากับทุเรียน เดี๋ยวมาอีกรอบค่ำ เห็นบอกเขามาเป็นหมู่คณะใหญ่ด้วยนี่
เออเขาก็จะคุย
มา มาทั้งหมดกี่ชีวิต
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
มีใครอยู่เดินไปแล้วค่ะ
เอ่อ เพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นเขาซ้อมกันอยู่ มีโปงลาง มีอะไรครบเซต
มาเต้นด้วยนะคะ
ค่ะ ถ้าไหว
อันนี้ก็หมอลำ
<laughs>
เราหมอลำ
คนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดอุบลค่ะ หมอลำซิ่ง
อันนี้ก็หมอลำ
เออ
เลิศมาก
พี่น้องบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวเสือบงในงานเนาะพี่น้องเนาะ เช้านะคะ โชคดีนะหนูนะ
ค่ะเจอกัน
นี่ สวัสดีค่ะ พี่บอย สวัสดีค่ะคุณต้น ถือตาลปัตรเว้ย พี่บอย มาแม่มา แม่เพิ่งมา เขาบอก <laughs> คุณบอยนี่แซว ทางสถานทูตนะ
เขานั่น
ฮะ
เขาซ้อม
ซ้อมค่ะแม่เพราะว่าเขาต้องทำการแสดงเขาก็ต้องซ้อมก่อน
เออ
ไปพี่น้องมากินก๋วยจั๊บก่อนก๋วยจั๊บแม่ปานี่นะ หอมน้ำส้ม
โอ้ได้ร้านค้าหลายเนาะเนาะ
แม่บ่ต้องห่วง
ปีกายก็ร้านปีกายก็หลายเด้พ่อน้องพันน้องเอ็มมาอยู่นี่
อันนี้ร้านมะม่วง เดี๋ยวเขาก็มา
เขามานี่เดี๋ยวเขามานี่
เออ เขาก็มานี่ล่ะ แม่นบ่ ย่างไปเลย
โอ้ถือกินเลย
กันละสิพาแม่สดตอนนี้บ่แม่นของแม่ปานีติตัวนี้ นี่เด้แม่ปานีบ่ ฮะ แม่นของแม่ปานีอยู่บ่นี่ เออ ของแม่ปานีอีหลีนี่นี่แล้วอยู่นี่
เออนี่สิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นน่ะคุณเลี้ยงอยู่ด้วยนี่
นี่ พันแล้ว
สวัสดีค่ะ
น้องก้อยสวัสดี
แล้วล่ะติ
ยังไม่เร็วเลย
อ้าวคุณแม่สวัสดีค่ะ
เบิ้ง
อุ้ยคือเซ็กซี่แท้
บ่ทันได้ถอด
คนขายก๋วยจั๊บคือหรูแท้
คนขายก๋วยจั๊บคือเซ็กซี่แต่ที่นี่
แม่บอกให้ต้มน้ำตั้งแต่หกโมง
หกโมงแล้วเขาจะมาหอดจ้ะ
คุณยัง คนเดียวเบิ่งก๋วยจั๊บ
ดี
เดียวแต่คนเบิ่งคนเซ็กซี่น้องก้อยเขาไปเอา
กะสิก้มไม่แห้ง สบายดีเนาะคุณแม่
อยู่ร้านไอ้กุ้งบอกว่าของพี่ป้อมทุเรียนอ่ะสิบกล่อง
โอ้บ่ได้พอกันว่าสิเดี๋ยวเก็บออกเก็บไปฝาก
เดี๋ยวให้นะ
ถามข้าวกับน้องก้อยคือกันค่าตาอัน
เดี๋ยวป้าเบลทุเรียนให้พี่นวลยังก่อน
ได้ นี่ค่ะโทษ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 
ทุเรียน แม่หิวแล้วนะ
เออ
ยังไม่ได้
เออยังไม่ได้ต้องต้องรอก่อนดิ
เอาอีกแล้ว
เออ เองจะมาหิวพี่ไม่ขาย
เอาโอ้ยตายแล้ว
ถ้าอยากกินทำเองจบ
นั่นโจโจข่าวอีก
เออ มันต้องเป็นอย่างนี้
รู้ไหมใครเนี่ยวะ
เออ
ใช่
โอ้โห
เหมือนเหมือนเองทำงานอ่ะ
อืม
เองติดลูกค้าอยู่แล้วจะขึ้น
กล้องให้แน่
พยายามอยู่พยายามอยู่จังสิ
แม่แม่จับกล้องให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายกับพี่บอยก่อน
อันนี้ อันนี้อ่ะ
แม่จิ้ม
ฮะ
อืม
เออ เอานี้แหละ
มีทุเรียนเขยลาวนะคะ แล้วก็มีผักเยอะแยะเลย
อืมเยอะแยะเลย
พี่น้อง ไม่เอาอะไรอีก มีผักมีอะไรอีกไหม
ผักทางนี้จ้า สี่อย่างสิบทางนี้จ้า
ส่วนป้าป้าไปเอายานาง
คุณแม่ไปเลือกผัก กำลัง
ขายยานาง อย่าง
สี่อย่างสิบ
สี่อย่างสิบหมดเลยนะคะโซนนี้
อันนี้ยานั่ง แม่ยานั่งเพื่อนแม่ถุงหนึ่ง
อย่านั่งอยู่ทางคุณไอ้น้องใหม่ชัยภูมิแซ่บแซ่บแล้วผีเด้อหากันมาจ้า
เออนั่นแหละเนี่ย มันร้านเนี่ยอยากได้
เอาไปนะเดี๋ยวเอาน้ำไม้ชัยภูมิ
จ้า เขามีตะกร้าใส่ตะกร้าแล้วก็ยางช็อปได้เลยจ้า
แม่เอาตะกร้าแม่
จ้า นี่เฮ็ดไปใส่แกงหน่อไม้
อืม ตัวละน้องใหม่ยังพันใด
หน่อไม้อยู่ทางคุณจ้าหาเขามาใหม่ๆแซ่บแซ่บ
จ้าเอ๋
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปมาของคนรอเอาบ่นี่
นี่
นั่น
พี่น้องบนในเพื่อนสาวเปกเราได้นี่นะเพื่อนสาวผ้าไหมอยู่ตรงไหนร้านตรงไหน
เด้นี่
นี่ ร้านผ้าไหมสาวเมืองอุบลนะจ๊ะพี่น้อง นี่ร้านเพื่อนสาวคำมาผ้าไหมค่ะพี่น้อง นี่เพื่อนสาวนี่ให้ตลอดแล้วนี่ ใจดีเด้อสาวอุบลอำเภอวารินผ้าไหมค่ะผ้าไหมบ่ได้ขายแต่ผ้าไหมได้มีหอดกองเข่ากระตอกกระตาใส่เงินนั่งขายครบเบิดบ่ว่าสิเป็นไหมภาคอีสานบ้านเฮาไหมสุรินทร์ไหมอุบลกาบบัวบ่กาบบัวพญานาคมีเบิดตึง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 หมวกเกี่ยวเขาก็มีคุณแม่ต้อยมานี่ไม่ลูกสาวหอมแน่สวัสดีค่ะแม่แน่คุณแม่ต้อยนะคะณสถานทูตไทยเนเธอร์แลนด์
ลูกสาวไง
ฮะแม่
นี่ลูกสาวไง
ลูกสาวแม่
คุณได้ย่างไปคุณได้จักเพิ่นมาแหมาเอา
<laughs> เรียบร้อยแล้วเด้แม่เรียบร้อยแล้วเด้
ไปสิเมื่อ
ห้วยเท่านั้นตัวเอาอีตูงามงามนะแม่เนาะแม่หอมเห็นแน่
ยืนบ่เบี้ยล่ะเดี๋ยวไปเอาของนี่ล่ะ
<laughs> ฮะ
สิย่างไปเอาของให้เขาเขาถ่า
ไหวอยู่ติแม่อย่ายางดูหลาย
ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหวเขาหัก
แต่ว่าเห็นยางอยู่แต่บ้านเหรอเด้
คันนั่งบ่ได้จ้ะนั่ง
ตี
อีหล่าเดี๋ยวเขาสิว่าให้อยู่เขายังบอกว่าแม่ไอ้ป้าอยู่ไปจนถึงแปดสิบนี่ล่ะขามันสิพาไปอยู่
เขาจะให้เกษียณก่อนเนาะ
จริงๆแล้วเกษียณแล้วเขาให้มาอยู่อีกสองปีเลยได้เกินเกษียณเขาไม่ยอมให้ไปไหนไงก้อย
อืม มันยังพอได้อยู่แม่ก็สู้ไปซะเพราะว่างานก็บ่อยนักบ่ได้เกี่ยวข้าวดำนาดอก
ที่ ยางเดินไปเดินมามันก็คำละลูก
<laughs> แม่มือหนึ่งยางบัดหลายกิโลอยู่ได้เนาะอยู่ในหันเนาะ
เป็นเป็นเขาเอิ้นอิหยังก่อนทีมลูกๆว่าได้นะอีกจักสามปีก่อน
บ่ได้บ่ได้
สี่อาทิตย์เงินก็วิ่งเข้า
ขาดผู้ ขาดผู้อาวุโสไม่ได้
นะลูกนะเดี๋ยวป้าไปเอา
อ้าวคุณเจียว
มันก็ได้ล่ะ
สวัสดี จากมาเล่าเอาเล่าเอา
เอาขึ้นได้หลายจ้ะ
คุณจิ๋วนะคะณสถานทูตไทย
อุ้ย
อยู่ในช่อง YouTube นะคะคุณจิ๋ว
อุ้ยตาย อุ้ยตายลีได้บ่ลีได้บ่
<laughs> รีบ่ได้ค่ะ
มันคือได้หลายจ้ะได้แต่ผักแต่หญ้า
อืมนี่ล่ะพี่น้องคุณจิ๋ว
เดี๋ยวเห็นนี่แม่มาม่าต้มอันต้มหอยลาย
เป็นลั่งเป็นลั่ง
เอออะไรคะ
นี่ค่ะงานสถานทูตนะคะ
สนุกกินเนาะ
นัดมื้ออื่นวัดยันสิบโมง
ขอบคุณจิ๋วนะคะพี่น้องคุณจิ๋วไปกันเด้อมากอดแน่
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเที่ยวมันวนหมดเงินหมดทองแล้วกันนี้ไปเฮ็ดงานต่อ
ไปสู่
เงินลงทองหมดเนาะ
คุณจิ๋วตัวนี้นะ
ไหลลงทองหมด
มีอันหัวปีก็ได้บักทุเรียนก็ได้หมกไก่ใส่หัวปี
ทุเรียนโอโล โอโล
นั่น <laughs> ผักอีตูงามแหม
อ่าเนาะ
โอเคคุณจิ๋วอยู่ดีไม่แห้งค่ะ
โอเค
สิบกว่าบาท สิบเอ็ด สองหัว ไปล่าวเอาทำไม
บ่ได้สองหัว
เออ ไปแม่ ไปเอาแม่
จากเสร็จได้ดู
ไปเอา ไปเอา
เดี๋ยวไป
ฮะ โอเคค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า เพิ่งคุณนะ ของจะใช้กับเพื่อนสาวคำมาผ้าไหมเจ้าของคือบ่ใส่ผ้าสิ้นแน่
นั่นแล้วถ้าผัวไปซื้อหลอดไฟอยู่เบลเยียมหรือใดบุ
<laughs> เออบ่แม่นไปซื้ออยู่อั่นไอโทเฟิลบริษัทฟิลิปติสู
จังว่าว่านี่ล่ะสู
<laughs>
มีหลอดไฟบ่มันก็แจ้งว่าลืมมื้อเช้าเนี่ยบ่สร้างลืมบ่ได้ออกงานโดน
เออ ปลูกมาแต่อยู่กับหัวกับสวนติล่ะว่า ปลูกบักถั่วบักแตงคืองามแท้
เบิ่งแนวใดแนวใดมานั่นบ่กระตาบักกระบุง
ฮะ เนาะ คักเนาะ โอเคค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้อง
มันนั่งหยิบจนว่ามือซอยเบิด
อยู่ดีมีแรงพ้อกันคลิปหน้าจ้า
เอ้าโอ้ย
ไปแม่แม่ไปเอาแม่
มันถือบ่ไหวไม่หอบบ่ไหวพอแล้วมันบ่